เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ
วันนี้นะคะพี่ก้อยมาชวนทำราดหน้าหมี่ข้าวกล้องอกไก่นะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ แรกพี่ก้อยก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วก็พี่ก้อยจะใส่อกไก่นะคะ ไร้หนังนะคะ สองร้อยกรัมนะคะ อันนี้นะคะ ที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ซีอิ๊วหวานตัวนี้ค่ะ ตัวนี้หวานธรรมชาตินะคะ ไม่หวานมาก แค่ใส่นิดเดียวให้สีมันสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ สีมันก็จะสวยนะคะ ดูไม่จืดชืด ดูน่ากินขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ แล้วพี่ก้อยนะคะ จะใช้น้ำปลาโลโซเดียมนะคะ พระเอกของเรานะคะ อันนี้ไม่เค็มแล้วก็หอมมากจริงๆค่ะ พอพี่ก้อยได้ใช้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำตาลก็ไม่มีด้วยค่ะ กลูเตนฟรีด้วยชอบมากๆเลย อันนี้คือช่วงไดเอทนี่คือเป็นเครื่องปรุงยอดฮิตที่พี่ก้อยซื้อติดบ้านไว้เลยค่ะ พี่ก้อยนะคะจะใช้ไข่สองใบนะคะ เพื่อให้น้ำราดหน้าของเรานะคะ ดูข้นนะคะ โดยที่เราไม่ได้ใช้แป้งนะคะ อาหารคลีนของเรานะคะ พี่ก้อยจะใช้ไข่แทนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะข้นในตัวของไข่ของมันนะคะ จะไม่ได้ใช้แป้งนะคะ อาหารคลีนของพี่นะคะ ก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะ พอเราผัดเส้นหมี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่กลายเป็นราดหน้าแห้งไปซะ แล้วเผอิญนะคะ พี่ก้อยมีผักในตู้เย็นเนี่ย มีคะน้านิดหน่อย แล้วก็มีบรอกโคลีก็จะใส่รวมกันไปเลยนะคะ ราดหน้าของพี่ก้อยนี่คือ คะน้าและบรอกโคลีค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ใส่บรอกโคลีด้วย โอ้ยมันน่าทานมากๆเลย หิวเลยไหมคะเนี่ย พอน้ำราดหน้าของเราเสร็จแล้วนะคะ พี่ก้อยก็จะมาผัดหมี่ขาวค่ะ เผอิญวันนี้นะคะ มีข้าวกล้องของพี่ก้อยหมด พี่ก้อยมีหมี่ขาวอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็จะใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็หมี่ขาวที่แช่น้ำนะคะ หมี่ขาวนะคะ แคลอรี่ไม่สูงนะคะ ทานได้นะคะ แต่ใครอย่าใช้เส้นใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเส้นใหญ่เนี่ยน้ำมันเยอะมากๆเลยนะคะ และการกรรมวิธีของเขาเนี่ยกว่าจะมาทำเป็นเส้นใหญ่ได้ เขาต้องเคลือบน้ำมันแต่ละเส้นแต่ละเส้น ซึ่งไขมันแล้วก็บอกได้เลยค่ะ ว่าเส้นใหญ่นี่อ้วนมากนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้เส้นหมี่ขาวหรือหมี่ข้าวกล้องแทนนะคะ นี่นะคะ ก็ก็ผัดไปเลยค่ะ จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ให้สีมันสวยนิดนึงนะคะ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหม ก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงให้สีมันดูน่ากินนะคะ แล้วก็ผัดให้เส้นสุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาทานกันเลยนะคะ จัดเสิร์ฟนะคะ ใครหิวแล้วบ้างเอ่ย พี่ก้อยเนี่ยทานไปก็มื้อเช้าอันนี้นะคะ แล้วก็มื้อเที่ยงก็ทานอกไก่แล้วก็กับข้าวกล้องนะคะ ก็ได้สองมื้อเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วง่ายๆ อาหารคลีนไดเอทของพี่ก้อย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ